วันนี้รายการ Property Trends ก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานแถลงข่าวงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด โดยมีสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร สมาคมอาคารชุดไทยร่วมกันจัดงาน บริเวณด้านหน้าแมคโดนัลด์ห้างอมรินทร์โซโก้ แยกราชประสงค์ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจในการดึงดูดผู้ที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย และที่น่าสนใจไปกว่านั้น งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด ยังมีนักร้องชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วย นั่นก็คือฮันเดอะสตาร์ นายสุทธิรักษ์เสถียรภาพยุทธประธานจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ว่า งานนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการหาที่อยู่อาศัย มีให้เลือกสรรหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด รวมไปถึงที่ดินเปล่า และรายการยังนำเสียงสัมภาษณ์ของท่านมาฝากคุณผู้ชมกันอีกครับ
การจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับ เรามีวัตถุประสงค์คือเป็นศูนย์รวมของผู้ประกอบการที่จะมาออกงานร่วมกันในทุกที่ทุกทำเลนะครับ แล้วก็ในทุกราคาเพื่อเป็น ทางเลือกให้กับผู้ที่มองหา โครงการที่อยู่อาศัยอยู่นะครับ มีทั้งบ้านเดี่ยว คอนโดนะครับทาวน์เฮาส์ที่ดินเปล่านะครับ บ้านมือสอง เอ็น พี เอ มีทุกอย่างรวมตัวกันในงานเดียวนะครับในงานครั้งนี้ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นศูนย์รวมของ ของผู้ที่ต้องการเลือกหาซื้อบ้านนะฮะ แล้วก็เราก็จัดโครงการงานมหกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นจัดมาอย่างยาวนานนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้ววัตถุประสงค์ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่มองหาอยู่ อาจจะยังไม่รีบร้อนซื้อตอนนี้นะให้เข้ามาดู ในในในงานมหกรรมครั้งนี้นะครับ เพื่อศึกษาหาข้อมูลไว้ก่อนนะครับ เราคาดว่าจะมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนรายนะครับ แล้วก็ใน สี่ วันที่มีการจัดงานคือตั้งแต่วันเก้าวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมียอดจองไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านนะครับ ก็เรียกว่าทำเลในการที่จัดแล้วก็จัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่อนข้างสะดวกสบายในการที่จะเข้ามานะครับ มีรถไฟฟ้าต่างๆเข้ามาดูเข้าเข้ามาในงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วงานมหกรรมในครั้งนี้นะครับเรามีคอนเซปต์คือ Home Sweet Home นะความสุขเริ่มต้นที่บ้านนะครับ เราเรามีธีมคือความอบอุ่น เราจะใช้ธีมการกอดกันนะฮะแล้วก็จะมีตุ๊กตาหมีต่างๆที่จะใช้เป็นสื่อนะครับก็สำหรับผู้ที่เข้าเยี่ยมเข้าเยี่ยมชมในงานเนี่ยสามารถจะไปลงทะเบียนออนไลน์ไว้ก่อนแล้วสามารถรับลุ้นรับตุ๊กตาหมีด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในงานก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับเป็นทองคำนะครับน้ำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสิบสองเส้นนะครับก็อยากให้ <coughs> เชิญชวนเข้ามาดูโครงการกันเยอะๆเพราะว่ามีทุกทุกทำเลทุกราคาจริงๆในทุกรูปแบบนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำให้การมองหาโครงการต่างๆเนี่ยได้มองหาได้หลากหลายมากขึ้นและโครงการที่เข้ามาก็เป็นโครงการที่คัดสรรแล้วว่าเป็นโครงการคุณภาพทั้งนั้นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มองหาตัวบ้านหรือที่อยู่อาศัยอยู่นะครับขอเรียนเชิญมาชมงานกันมากๆนะครับ
ท่านผู้จัดงานได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ฮั่นเดอะสตาร์ซึ่งได้รับเสียงตอบรับกันอย่างคึกคัก โดยฮั่นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าสาเหตุที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดในครั้งนี้ ก็เพราะว่าตัวฮั่นเองก็เป็นคนที่รักบ้าน รักครอบครัว และเอาใจใส่ในเรื่องของที่อยู่อาศัยฮั่นจึงได้ตกลงเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเปิดตัวงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเข้าร่วมงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ ยี่สิบแปด ได้ที่บริเวณโซน สี่ ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง และพลาซ่าของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หากคุณคือผู้ที่คิดอยากจะหาที่อยู่อาศัยใหม่ ทางรายการของเราขอบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะงานนี้คุณจะได้อะไรมากกว่าที่คิด